นี่คือเรืองรถแบบโบราณค่ะ จากบ้านสว่าง ตำบลสอง
បងរងលីពីក្រោយល្អដូចបកាយព្រិច មើលមុខល្អមុខម៉ែអើយមើលក្រោយល្អក្រោយ ខ្ញុំធ្វើកញ្ចក់បងមកអើយយ៉ាងណាក៏តែល្អ អូយយអូយយនេះតែគួរសាំ ម៉ែបានគុណប្រុសម៉ែអើយគុណកំរៃ បើសិនម៉ែបានគុណស្រីបានរីនោះកើតមក មិនវិញយ៉ាងវិញប្រងម៉ែមើលអូ អូយគួរម៉ែអើយគុណនំក្រំណលីតោ លីហើយលីលងលីហើយលីលង លីលូតសង្គមអាដផ្លូវតោទី លីតងទឹកមកសោលីតងទឹកមី តាកូននងលីតោទីនខ្លាចមិនគ្រប់កទីហាគី កូនស្មាដល់ហើយកូនស្មាក៏ដល់ហើយ ក្រមៃបេមុខកាន់តងដេកនងដេកាន់ទៅ ប្រដាក់មាដល់ហើយនៅក្រៅឬបង មិនអាយហើយហៅของพอโจละข้างไอ้นา
อิติปิโส
ใครอะไร
ภะคะวาอะระหัง
ลำโล ใครโกไม่เดิมชลา
สัมมาสัมพุทโธวิ
พระว่าโจ
จรณะสัมปันโน
ใครหนาใส่พระโกนทอง
สุขโต โลกวิทูอนุตตโร
เลียหอยเลียลงเลียหอยเลียเลีย
ปุริสธรรม รติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
โอนเลียตรงนี้นะคล้ายมันครบเป็นที่หากี
ภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวา สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุต ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโส ภะคะวาอะระหัง สัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุ ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคา
พระคุณเจ้าท่านได้สวดเสริมสิริมงคล ดังนั้น ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ระหว่างการแห่ผ้าอังสะ
ภะคะวตาธัมโม
จะได้
สันติทิโกอากา
สำรวมจิตและกล่าวอิติปิโสไปในใจพร้อมกันค่ะ
นิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิน หิติสุปขาโตภะคะวตาธัม